บางครั้งการอยากเป็นคนดี ก็มาพร้อมกับภาระที่หนักเกินไป เราเติบโตมากับภาพจำว่า คนดีต้องรู้จักสำนึกผิด แก้ไขความผิด และไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จนเมื่อเกิดปัญหา เรามักโทษตัวเองก่อนเสมอ ความรู้สึกผิดในระดับหนึ่ง เป็นเรื่องที่ดี เพราะช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาด แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราติดอยู่ในวังวนของการโทษตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นกับดักที่ทำลายความมั่นใจ และความกล้าตัดสินใจของเราไปทีละน้อย คุณเองก็อาจจะเคยเป็น แค่พูดผิดคำเดียวก็คิดวนไปทั้งวัน ลืมตอบแชทเพื่อน ก็รู้สึกผิดจนไม่กล้าทักกลับ หรือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นได้ให้อภัยคุณไปแล้ว แต่คุณก็กลับยังคงรู้สึกผิดอยู่ในหัวใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันมาจากความเชื่อที่ฝังในใจว่า ฉันต้องดีตลอดเวลา และเมื่อเราพลาดแม้เพียงนิดเดียว เราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองล้มเหลวหนักหนา การเลิกโทษตนเองไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบ มันคือการยอมรับความผิดพลาดอย่างมีสติ แล้วถามตัวเองว่า ฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้ยังไง โดยไม่ต้องเจ็บซ้ำซากไปมา เพราะความรู้สึกผิดที่ไม่ช่วยให้เราเติบโต มีแต่จะฉุดให้เราติดอยู่กับอดีต สิ่งที่เราควรฝึก จึงไม่ใช่แค่สำนึกผิด แต่คือการให้อภัยตัวเองอย่างมีวุฒิภาวะ ยอมรับว่าฉันพลาดได้ เพราะฉันก็คือมนุษย์ และเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด บางครั้งเราอาจตั้งมาตรฐานกับตัวเองสูงเกินไป คาดหวังว่าจะต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง ทั้งที่ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะทำได้ ถ้าความรู้สึกผิดมันฝังลึกเกินไป หนึ่งในวิธีดูแลใจก็คือ การสะกดจิตบำบัด ภายใต้ภาวะการสะกดจิต คุณจะได้เลือกความเชื่อใหม่ที่เป็นมิตรกับตัวเองมากขึ้น เช่น ฉันพลาดได้โดยยังมีคุณค่า หรือฉันไม่ต้องดีตลอดเวลาเพื่อที่จะถูกรัก เมื่อใจเชื่อใหม่ มุมมองก็จะเปลี่ยน และคุณจะรับผิดชอบได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดตลอดเวลา